สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC ครับ พบกันทุกๆวันกับซีรีส์วาไรตี้ชีวิตด้วยเรื่องราวที่หลากหลาย สามารถนำมาผสมผสานใช้ในการดำเนินชีวิตได้ วันนี้เสนอเรื่อง เหรียญ 2 ด้าน ดาบ 2 คม ผู้ฟังทุกท่านครับ คำว่าเหรียญมีสองด้าน ดาบมีสองคม เป็นคำที่คนโบราณได้นิยมกล่าวเอาไว้นะครับ ใช้ในการเตือนแล้วก็พร่ำสอนบุตรหลานมานานแสนนาน และก็ยังคงใช้ได้ในทุกยุคทุกสมัย เพื่อเป็นการเตือนสติ ทำให้การดำเนินชีวิตของผู้คนนั้นไม่ประมาท ในโลกยุคปัจจุบันยังมีผู้คนอีกมากมายที่มีแนวคิดสุดโต่ง ยึดถือแนวความคิดของตัวเองเป็นหลัก ดำเนินชีวิตโดยไม่คิดจะฟังใคร มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงจนเกินไป มีอีโก้มีอัตตานะครับ ซึ่งเป็นอันตรายทั้งต่อตนเองและองค์กรเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นวิธีการดำเนินชีวิตในสังคม หากให้ความสำคัญกับคำว่า เหรียญมีสองด้านนะ ดาบมีสองคม จะทำให้เรานั้นมีมุมมองและวิธีคิดที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะทำให้มีประโยชน์ตามมานั่นก็คือ หากเราไม่ประมาทนะครับ สิ่งที่ตามมา เกิดการเจริญเติบโตครับ การที่เรามีมุมมองมีความคิดที่หลากหลาย มันเคียงคู่และก่อให้เกิดการเจริญและการเติบโตแน่นอน ต่อมาคือ เกิดการพัฒนาและความก้าวหน้าครับ จากนั้นเกิดคุณค่าและมูลค่า ทำให้มีแนวคิดและมุมมองใหม่ๆส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล ทำให้ได้รับการยอมรับและมีผลลัพธ์ครับ เกิดวิสัยทัศน์และพันธกิจ เกิดการยอมรับและนับถือ เกิดการชื่นชอบและชื่นชม เกิดเนื้องานและผลงาน แน่นอนครับสิ่งที่ตามมาคือเกิดทีมงานและหน้าที่การงานในที่สุด ด้วยเหตุนี้ครับ เหรียญแม้จะมีสองด้าน ดาบแม้จะมีสองคม แต่ทุกอย่างย่อมมีสิ่งที่ตรงกันข้ามอยู่เสมอ เราจึงควรมีการดำเนินชีวิตด้วยการมีมุมมองที่แตกต่าง และคุณค่าต่างๆที่กล่าวมานั้นจะปรากฏ มนุษย์ทุกคนล้วนกระหายและต้องการคำว่าเจริญและเติบโต คำว่าพัฒนาและก้าวหน้า คำว่าคุณค่าและมูลค่าทำไมถ้อยคำเหล่านี้จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้คนในสังคมต้องการ ก็เพราะว่ามันทำให้ชีวิตดีขึ้น ปัจจัยสี่ต่างๆเกิดขึ้นมานั้นก็มาจากสิ่งที่กล่าวมาทั้งสิ้น แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเราตระหนักรู้นะฮะเราไม่ประมาทเราเล็งเห็นแล้วว่าตราบใดถ้าเหรียญยังมี2ด้านซึ่งเป็นคำอุปมาอุปไมยที่ดีมากๆเนี่ยตราบใดถ้าดาบมันยังมี2คมเนี่ยเราต้องระวังตนอย่าประมาท อย่าเย่อหยิ่งอย่าจองหองเพราะว่ามันส่งผลอะไรหลายๆสิ่งขึ้นมาทีเดียวฉะนั้นทุกท่านครับเมื่อเราสามารถที่จะ ทำให้ตัวของเราเองนั้นน่ะมีแต่แนวคิดที่ดี เวลามีมุมมองหรือมองเห็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรามองอะไรได้ข้าม มองอะไรได้ลึกซึ้ง มองสิ่งที่อยู่ข้างหลังซ่อนลงไปที่ไม่มีใครเขาเห็นสิ่งที่เป็นประสิทธิภาพประสิทธิผลเนี่ยมันก็จะมา ในขณะเดียวกันหากเราประมาท ไม่ได้ระแวดระวังสุกเอาเผากินเอาแต่ได้เห็นแก่ตัวมุ่งมั่นตั้งใจที่จะกอบโกยนะฮะโดยปราศจากการยอมรับนับถือในสิ่งที่เราเห็นเรื่องของวิสัยทัศน์และพันธกิจใครก็มองออกแล้วครับถ้าเป็นคนในลักษณะแบบนี้สิ่งที่เราไม่ได้รับแน่ๆคือเรื่องของการชื่นชมชื่นชอบมันไม่มีมาหรอกครับหลังจากนั้นครับสิ่งที่ตามมาผลงานก็ไม่ปรากฏเนื้องานก็ไม่ละเอียดคนที่จะมาร่วมงานหน้าที่การงานหรือทีมงานของเราก็เหือดหายเลือนไปเห็นไหมครับดังนั้นครับการดำเนินชีวิต สิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญมากๆคือการแสดงออกด้วยจิตใจและธาตุแท้ของความเป็นมนุษย์ครับ เราไม่ควรที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันผิด เราไม่ควรที่จะเล็งเห็นอะไรก็แล้วแต่แล้วจะฉกฉวยและกอบโกยมุ่งหวังแต่คำว่าคุณประโยชน์หรือว่าเน้นประโยชน์ส่วนตนเข้ามาทุกๆท่านครับโลกยังหมุนเวียนเปลี่ยนไปสถานการณ์2ปีมานี้ก็มีอะไรมากมายนั้นทำให้เรานั้นเปลี่ยนแปลงระหว่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายการแข่งแย่งปัญหาต่างๆมากมายที่ลุมเล้าบนโลกใบนี้ในโลกใบนี้เราได้เล็งเห็นอะไร ทุกวิกฤตที่ร้ายกาจย่อมมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น ย่อมมีทั้งผู้เสียหายและผู้ได้กลับไป เราเลือกที่จะมองโลกใบนี้อย่างไร เรามองเห็นวิถีชีวิตสัมผัสกับเรื่องราวต่างๆที่ปรากฏในแง่มุมแบบไหน หากเรามีสติที่ดีมีวิธีคิดที่มากพอมีฐานสังคมที่หนาแน่นมีผู้คนคุณภาพอยู่รายล้อมอยู่ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ดีแน่นอนครับชีวิตย่อมได้รับผลดีตามมา สิ่งดีๆในชีวิตล้วนมาจากความคิดที่เรากำหนดดังนั้นครับในวันนี้ การที่เราเป็นผู้ให้ผู้ส่งมอบผู้แบ่งปันถือได้ว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นสิ่งสำคัญทางสังคมที่ทำให้มีความสุขเป็นวงกว้างโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้พี่น้องชาวไทยได้รับแนวทางวิถีทางซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ได้กับชีวิตส่วนตัวครอบครัวและสังคมได้ครับ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ